Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today let's watch one more time DaoMongkol and his sister Nongchan. Together they're gonna play in the water in this video and I'm so curious about it. Let's start. We are gonna watch PlaiDaoMongkol YouTube channel again as always. Let's start.
ว่าไง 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 ว่าไงกลัวพี่ดาวเล่นนะสิ ว่าไง กลัวพี่ดาวเล่นนะสิโอ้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 แตกสนออ้างคอย
What are you doing?
เออ
<laughs>
เออ
Okay. <laughs>
เออเจ้าเจ้าเออเออโอ้ยมันเอาเจ้า เจ้า เจ้า เอ้ยเออเอาแน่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 เจ้า
Wow, they're playing so cute.
โอ้
They are playing so cute, so lovely.
ค่ะพี่ดาวเริ่มเบื่อจันเจ้าแล้วไปอ่างจันเจ้าแล้วทีนี้ไปอ่างจันเจ้าแล้วทำไงพี่ดาวจะเล่นอ่างจันเจ้าหรือเปล่าจันเจ้าสกัดกั้นแล้วไม่ยอมให้พี่เล่นของตัวเองแต่ตัวเองอ่ะไม่เล่นของพี่ดาวไหน
And they're looking like very happy right now, playing with the water. They are having so much fun. I'm glad to see that. They are so happy.
ตัวเองอ่ะชอบมาเล่นของพี่ดาวอ่ะพี่ดาวเลยจับหางไว้ย้ายลงเออเออทำไมอีกตัวเป็นช้างแดงและอีกตัวเป็นช้างดำอย่างเงี้ย
Nongchan, you're so cute.
ว่าไง ว่าไง ว่าไง
<laughs> This dog is so cute also. He's thinking that, what is this guy's doing? Play safe! Don't scare me.
ว่าไงกลัวพี่ดาวเล่นนะสิว่าไงกลัวพี่ดาวเล่นเหรอสิโอ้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 ยเล่นอ้างที่ไหนก็ได้โลกจดจำที่นั่นเนาะเจ้าเอ้ยเล่นคือบ้านคือเมืองเขาบ้างกันนะนะกลัวพี่ดาวแย่งนะคะรีบเอาสองขาหน้าไปสกัดกั้นเลยพยายามจะยัดลงอ่างอยู่ลงไม่ได้เออน่ะพี่ดาวเออตีหน้าบอกให้เมื่อดาวเออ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 โอ้ยโอ้ยแตกสนออ่างคอยเออเออ
<laughs>
เออเจ้าเจ้า
But you are a little big for that water, my friends. DaoMongkol, you are a little big. You are not that small anymore.
เออเออโอ้ยมันเจ้าเจ้า
<laughs>
เจ้า เจ้าอ่างมันหน่อยได้เขาพี่ดาวเขียดเสน้ำออกเมื่อแล้ว เอ้ยเออ เอาเอาเอาเออเอาเอา เอา เออเจ้าอ่างหัวหัวงะ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลุ้นทุกวินาที เออ เอา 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 เอาเกิดศึกชิงอ่างเอา พี่ดาวจะพยายามยัดตัวเองเข้าไปในอ่าง เออ เออ เออ
Look at Nongchan. Nongchan is still playing with his brother so cutely. She's very cute little girl. She's always wants to play with her brother, right? So cute family.
เออ โอ้ยโอ้
Careful!
เออแตกวะ แตกแตก แตกโอ้ยจับประท่านโอ้ยเหนื่อยหน่อยมันกระป้วนโอ้ย โอ้ย ดาวบอกทำไมมันแคบ น้องดาวพยายามขยาย พยายามขยายอ่างแล้วมันทำไมไม่กว้างออก ดาวบอกพยายามแล้ว หนูพยายามแล้วทำไมมันไม่กว้างออกสักที เอาเออ เออ เออ เออ
You crazy boy!
เฮ้ย จันเจ้าวิ่งหนีแล้วค่ะจันเจ้ามาฟ้องแม่แป้งแล้วแต่อยากจะบอกว่าแม่แป้งไม่ได้มีปฏิกิริยาอะไรเลย
There is no water anymore.
พี่ดาวอย่าทำของหนูนะ พี่ดาวอย่าทำของหนูนะ ของหนูนะพี่ดาว ของหนูนะพี่ดาว เออเออ ของหนูนะพี่ดาว ไปแล้วค่ะ แน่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 เจ้า
Where are you going?
โอ้ ภาพกีฬามันๆของท่านกำลังเกิดขึ้นครับ
<laughs> They're escaping. There is road here. It could be dangerous, right? Okay, they should be careful.
ภาพกีฬามันๆของท่านกำลังจะเกิดขึ้นครับ จันเจ้าพี่เดือนนะไม่ใช่น้องดาวนะ เร็ว เร็วโอ้ย พี่เดือนนะน่ะพี่เดือนนะ โอ้ย ไป
And they are returning with their father. These guys are so smart. These children are so smart. They understand the father.
พ่ออีหลีใด แม่ FC บอกว่าคนละอ่าง เห็นไหมคนละอ่างมันเป็นยังไง FC คนละอ่าง มุดจากขา มุดจากขาหน้ารอดขาหลัง โอ้ย กับมันรอดพอได้กับคุ้มรอดของเขาอยู่หันละ ประเด็นคือพี่เพิ่นละ พุ่นพุ่นประเด็นคือพี่เพิ่นพุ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 ่นประเด็นคือพี่เพิ่นพุ่นพุ่นพุ่นประเด็นพี่เพิ่นเตะน้ำเพิ่นกระเตะคือกัน ตอนนี้จันเจ้าสกัดดาวรุ่งหนีแล้วเอาลูกบอลหนีให้หมด โอ้เตะน้องดาว
Be careful. And while he's playing, he wants to eat something also. He wants to eat something also, not only play, but feed, but feeding also. <laughs> Come on, Nongchan!
เวลาโดนน้ำเป็นคนละสีเลยนะ FC น้องจันเจ้าจะเป็นสีแดง ส่วนน้องดาวจะเป็นสีดำ นะคะ เวลาโดนน้ำ
What are you doing?
โอ้ย โอ้ยอยู่แล้ว
Now you are tired.
ข่อยกันรุ่นน้ำทุกวินาทีคือกัน ข่อยรุ่นจนเมื่อยค่ะ แม่ลุ้นจนเหนื่อย คงจะอยู่ได้แล้วนิ่งแล้ว คือแบบเหนื่อยแล้วทั้งพี่ทั้งน้องแล้วบอต้
He's scratching himself with that wooden, right? He's scratching himself. Okay.
องเด้อนั่น อ่างมันสิแตกนั่น
Very cute boy.
ไปอุ่นอัวอ่างแล้วไปอุ่นอัวอ่างแล้วดู ดูพยายามจะขึ้นเหยียบ พยายามจะดันอ่าง พี่ดาวเขาอ้อนแม่แป้งแล้วตัวเองไปเล่นอ่างอยู่นั่นแหละ โอ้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  โอ้ย ดูพี่ดาวก็ถูแม่แป้งดู ดู ดู เออ จันเจ้าอ้อโอ้
She's so funny.
เขาเบียดเสียต่อขี้โพแตก
Be careful.
ขี้โพแตก
Be careful.
ขี้โพแตก
This is dangerous.
ขี้โพแตกแต่ ขี้โพแตกโอ้ ตีลังกา โอ้ จันเจ้าตีลังกาเลยนะ ภาพกีฬามัน เออเออเออ
You crazy.
เออ หนูจะไปไหน
But I still remember that Nongchan was loving to pass through their brother and their mother or father. She loves to go under other elephants. She really loves that, and she still continue that.
เอาหลอดภาพสองเอา วีคนเล่นไหนมันเย็นเนาะ ก็คนมันร้อนอ่ะเล่นให้มันเย็นอ่ะเนาะ จะไปชวนพี่เดือนมาเล่นด้วยนะคะเมื่อกี้โห บอกว่าแม่พี่ดาววิ่งไปบอกพี่เดือนว่าไปเอาน้องสาวพี่เดือนหน่อย หนูไม่ไหวแล้ว
What a beautiful family. What a beautiful family.
อ่อนอัวเหลือเกิน พอไปถึงพี่เดือนน้องดาวหยุดนะคะเหมือนจะไปบอกพี่เดือนให้ไปเอาน้องหน่อย ไปช่วยเอาน้องหน่อยนะประมาณนั้น แต่ FC ก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่เดือนเป็นหนุ่มแล้วนะคะมาเล่นไม่ได้นะคะ พอเล็กไม่เล็ก เล็ก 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 ถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมนะคะช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะและเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใส่น้องดาวขึ้นต่อสิขึ้นได้ไหม โอ้โหมื่นสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีครับ
Sawasdee krab! So this is the end of the video, my friends. What a cute moment. What a lovely family. What a lovely family moment. It is so beautiful, so funny. DaoMongkol and his sister Nongchan. They were playing so cute. They were playing so funny. Thank you for watching it with me, my friends. Thank you for suggesting these beautiful videos. And of course, thank you, PlaiDaoMongkol YouTube channel, as always. You are very beautiful YouTube channel. Thank you, my friends, and let's see you in the next videos. Bye-bye.